อ่าสวัสดีครับแม่ครู่สวัสดีคร
ค่ะ
ครู
ับ
ค่ะหวัดดี
สวัสดีค่ะ
เอฟซี สุขุสุคนเนาะค่ะหลังหวยออกเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะแม่ครู
ค่ะ เป็นจั่งใดอาการทุกคนเนาะค่ะผู้ใดก็หนักนะคะ
<laughs>
ก็บ่ได้นะคะแม่ครูก็ได้แด่พอเป็นยาใจจักหน่อยเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะค่ะจักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะปู่เพิ่นก็ให้ปัญหาก็คือถ่ายคลิปมื้อนั้นเนาะ
ครับ
ปู่ก็บอกว่าให้นำก้นเลขรถให้นำก้นม้าแดง
แม่น
มาแดง
ให้น้ำก้นมาแดง
มันจั่งบ่หลงทางแล้วว่าคันไผนำก้นม้าแดงก็ผู้นั้นรอด
ค่ะ
ครับผม
บัดทีนี้แม่ครูก็นำคักเนาะค่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
ค่ะ
<laughs>
สองศูนย์สองหนึ่งเจ็ดสองบ่าว
เออ
<laughs> ม้าแดงออกออกอยู่แต่ว่า
ครับ
มันสับกันอยู่เนาะ
ครับเป็นสองศูนย์
ก็ถือว่าบุญอีกแล้วเนาะคันถ้าถ้าบุญบ่ฮอดมันก็บ่ได้คือเก่า
เจ็ดหนึ่ง แม่นครับ
ก็ต่างขนาดแม่ครูก็ว่าแม่นเอาคักแล้วมันก็ยังมาพลาดแค่แต้มเดียวนะหนึ่งเจ็ดนะ
<laughs>
หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนะเอาหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดก็ซื้อหาศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดผันบ่เอาก็อยู่ในรถแดงแค่นั้น
ครับผม
คันว่าหลายตัวมันก็พอพอเสียวได้อยู่ถือว่าบุญเฮาบ่ฮอดบ่เฮ็ดจั่งใดแต่ปู่บอกแม่ครูไปหยิบบัดนี้ตอนแรกต่อต่องวดเนาะหกศูนย์
ครับผม
ค่ะหกศูนย์แม่ครูก็ยันเป็นหกศูนย์เก้าศูนย์ก็เลยไปหยิบหยิบมาแล้วฮู้จักบ่ว่าพอว่าจั่งใดอันบ่แม่นเลขท้ายบ่แม่นเลขรางวัลเอ้าบ่แม่นบอกไปหยิบมันมีรางวัลว่าซั่นล่ะ
ครับผม
แล้วแม่นความเราล่ะมีรางวัลเนี่ยค่ะแม่ครูได้หลายเติบอยู่แม่ครูซื้อเป็นร้อยใบนะคะ
อืม ครับผม
หกศูนย์ศูนย์หก
ครับนี่เป็น
แล้วก็มีหน้าสามตัวแม่ครูถืออันอันนี้ก็คือยาใจจักหน่อย
ครับแม่ ครับเจ็ด
ได้เยี่ยมเหลียวเห็นอยู่นะ
เจ็ดเห็นอยู่ครับเจ็ดหกศูนย์นะครับ
เจ็ดหกศูนย์
ครับเป็นรางวัลเลขไทายนะครับ
ค่ะเลขท้ายแล้วก็ได้สามตัวได้สามได้เลขท้ายสามตัวสามใบค่ะสามใบก็มีเนี่ยค่ะหลายอยู่
ครับ ครับผม ครับที่
ก็ถือว่าเออก็ถือว่าได้เนาะ
ครับผมถือว่าได้
ค่ะแม่ครู
ได้แต่ว่ามันบ่แม่นว่าเลขท้ายสองตัวจังซี่นะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นเลขท้ายสามตัว
ครับที่แม่ครู่ได้โชคครับรางวัลเลขท้ายสามตัวเจ็ดหกศูนย์ครับผม
หกศูนย์ ค่ะมี เจ็ดหกศูนย์นะคะมีเจ็ดหกศูนย์นี่ค่ะ
ครับผม ครับเจ็ด
แล้วก็มีหน้าสามตัว
ค่ะ
ครับ
อันสองห้าสี่นี่แหละแม่นบ่
สองห้าสี่ครับ
สองห้าสี่นี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
เลขท้ายสาม
แม่ครูสองห้าสี่ค่ะ
เลขหน้าสามตัว
ครับ ครับผม
ค่ะนี่ล่ะอันนี้ก็สามใบ
อืมครับดีดีใจนะแม่ครู่นะครับ
เออก็ได้เท่านั้นละเพราะว่าเขาเป็นนักตัวอื่นแม่ครูก็อันมากหลายๆเนี่ยอันนี้ก็สามใบเนี่ย
ครับ ครับ
เจ็ดหกศูนย์ก็สามใบเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็ได้อยู่บ่เป็นบ่ได้แต่ว่าก็บ่บ่ถือบ่ได้ว่าตรงเป๊ะคือจังเจ็ดสองจังซี่นะแต่ว่าคันแม่นออกเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งที่แม่ครูเล่นนะคะเลขแม่ครูมาคำนวณมามาศูนย์กับมาห้าเห็นบ่
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ขนาดแม่ครูคำนวณแต่ว่าก็ซื้อบ่ถูกแปดห้าจังซี้
ครับ
ค่ะ
เขาเสียจนมาศูนย์กับสอง
ครับ
ค่ะ
เข้าสองมีสองเจ็ดจังซี่นะ
ครับห้องเสียจวนมาสองสองเบิร์ดเลยครับสอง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 เจ็ดสองเนาะ
โอ้ เออสองสองเจ็ด
ครับสองสองเจ็ด
ของเสียจนมาสองสองเจ็ดทั้งเบิน
ครับ
แล้วก็เขาแม่ครูก็มาแปดห้าคือติดติดห้าเนาะค่ะ
ครับแปดห้าครับผม
แต่ว่าเฮาหาตัวใส่บ่ได้นี่ล่ะค่ะเท่านี้แค่เยี่ยมเฮาเขาบ่ได้ขึ้นเบิ่ง
ครับผม
ยากอีหลีเนาะค่ะแต่เลขท้ายสองตัวนี่ก็ซื้อยากอีหลีบ่แม่นธรรมดาต้องขนาดว่าสะสมสร้างบุญมากคักๆนี่ล่ะอันใดก็เฮ็ดเมื่อซุอย่างเนาะ
แม่นครับ ครับผม
แต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังดอกค่ะมันก็แม่ครูก็ให้กำลังแรงใจคือเก่าค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปปู่ว่าสิสำเร็จเทื่อเดียวเป็นไปบ่ได้สร้างกำลังสร้างมหาเจดีย์นะคะปู่ว่ามันบ่เรื่องง่ายๆสิให้สำเร็จนะ
ครับผม ครับ
พร้อมกับปู่นาโคก็ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปเนาะค่ะ
ครับผม
หามันโศกมันหมานก็จังว่ากันเดี๋ยวนี้แม่ครูก็บ่โศกเนาะค่ะถือว่าได้ก็บ่บ่ได้ทุนนะ
ได้ ได้ก็ได้บ่หลายบ่ได้ทุน
เออได้บ่หลายจังซี่นะก็ได้พอหอมปากหอมคอแต่ว่าก็ยังดีกว่าเราบ่ได้ซะเลยนะ
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะปู่เลาก็บอกถึงอยู่ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้หกสิบเด้อว่าซั่นบอกแม่ครูแต่ที่แรกแม่ครูก็เลยไปหยิบหกศูนย์เก้าศูนย์นั่นล่ะ
ครับก็
ก็ได้มาเว้าให้ เอฟ ซี ฟังแต่ว่ามันบ่เป็นเลขท้ายสองตัวท้ายสองตัวโอ้ยล้านแตกแล้วเนาะเยี่ยม
ครับผม <chuckles> ครับ
บ่ธรรมดาได้เฮ็ดได้สร้างกันนั่นล่ะแต่ว่า
คันมาท้ายก็คือ
อืม
สิได้นำกันเบิดทุกผู้ทุกคนอยู่แล้ว
แต่ว่ามันเป็นท้ายสามตัวเนี่ยล่ะค่ะเจ็ด
ครับผม
เจ็ดหกศูนย์เนี่ยโอ้เสียดายคักอย่าว่าแม่ครูว่าโอ้คือว่าเป็นเลขท้ายสองตัวเนาะคนสิได้หมด
แม่นอยู่ครับ <chuckles>
ทั่วประเทศเนาะค่ะ ถือว่าเฮาเฮาพลาดคือหยังถือว่าเฮาเบิกบุญบ่ทันได้ก็คิดแค่นั้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าการทำบุญเฮาก็ทำได้คือเก่า
แม่นครับ ครับผม
ค่ะผู้ละเล็กละน้อยไปคือเก่าล่ะแม่ครูก็สะสมไว้เพื่อสิไปเฮ็ดต้นเนาะค่ะเฮ็ดต้นก็รอบนี้ก็งดไว้ก่อนเนาะค่ะว่าหันเฮาแต่เฮ็ดเด้เนาะยิ้มเนาะ
ครับผม
เฮ็ดไปวัดสาสนุบล
ครับ
ค่ะสร้างปู่นาโคนาคปกเพิ่นว่านาคปกค่ะแต่ว่าก็
ครับ บาง บาง เอฟ ซี เพิ่นก็ได้อ่าค่ากับข้าวกับน้ำเพิ่นก็เฮ็ดโรงทานได้
อืม
โอ้
ค่ะเพิ่นก็ได้อยู่
ให้ ให้น้ำให้หยังมาอยู่ครับถวายน้ำ
จะเอิ้นน้ำในนี่เพิ่นนั่นถวายมาแตงโมเขียนชื่อขึ้นให้แล้วเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะเพิ่นถวายน้ำมาจะเป็นคุณอ่อนวิชาแล้วก็หลายผู้หลายคนเนาะค่ะเพิ่นรวมกันว่าผู้ละยี่สิบแปดแพ็คก็มีผู้ละห้าสิบแพ็คก็มีจังซี่ล่ะ
ครับ ครับ มื้อวาน มื้อวานนี่หกสิบแปดเดะเนาะ
อันหนึ่งอันหนึ่งหกสิบแปดนั่นว่า
มื้อวานนี่หกสิบแปด ครับ หกสิบแปด มื้อนี้ยี่สิบแปด
อืม
ครับผม
อืมนั่นล่ะเพิ่นก็ร่วมกันมา
ครับผม
ค่ะก็ถือว่าเป็นบุญอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะบุญ
ครับผม
แม่นว่าเราบ่ได้ไปถวายทางวัดแต่ว่าถวายปู่แล้วก็ เอฟ ซี มาผู้นั้นผู้นี้มาก็ได้ถวายเออ
ครับ ได้อยู่ได้กินครับผม
คันมันหลายแม่ครูก็แบ่งไปทางวัดครั้งนี้ก็เที่ยวซื้อไปเรื่อย
แม่นครับ ครับ
ก็งวดนี้ปู่ว่าคันแม่ครูบ่ไปจำศีลภาวนาจักสามคืนบ่ได้เด้อ
<chuckles>
ค่ะ
<laughs> ก็ถือว่าบังคับก็ว่าได้ได้ยิ้ม
ครับ อ่า มื้อเช้านี้มี เอฟ ซี มาแต่ แต่ทางหนองหานบ่ครับ สิไปประจำศีล ผู้ชายแม่นบ่ที่
โอ้มาแล้วบ่
มาแล้วเพิ่นไปวัดเบิ่งวัดสาสมุทรครับ
ไปแล้วบ่โอ้นั่นล่ะค่ะเพิ่น
ไปวัดสา
เพิ่นมาเว้าไว้ค่ะเพิ่นเพิ่นมาเลี้ยงปู่มื้อนั้นเพิ่นเอาอาหารการกินมาแล้วเพิ่นก็ได้เว้าปู่แล้วว่าซั่นเพิ่นก็เคยโชคนำปู่บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าสิไปภาวนาจักสามคืน
ครับ โอ้ ครับผม ครับผม แม่นครับผม
สามคืนเพราะว่าเพิ่นมีงานต้องไป
ครับ อ่า เพิ่นเป็นหัวหน้างานทางกรุงเทพนะครับ
เออแม่นค่ะบัดนี้เพิ่นก็ได้เว้าไว้แล้วบ่อยากผิดสัจจาว่าซั่นผมก็ยากงานเกิดนี้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังก็ไปมาขอบมากล่าวปู่แม่ครูบอกอยู่
ครับผม
แล้วทีนี้ปู่เลาก็ทักแม่ครูมื้อเช้านี่แหมแม่ครูว่ามันงานยุ่งอยู่ยุ่งก็ต้องไปให้ได้ปู่ว่างานนี้คันถ้าแม่ครูบ่ไปก็เบิกบ่ได้
ครับผม
ต้องไปจักสามคืนไปภาวนาจักสามคืน
โอ้แม่ครูต้องไปจำศีลภาวนา
จ้ะ แล้ววันที่ยี่สิบห้าแม่ครูก็สิไปไหว้พระธาตุพนมเนาะค่ะไป
ครับผม
หาเที่ยก็มีโอกาสอาจารย์สมจิตเพิ่นได้บอกกับครูบาอาจารย์ว่าสิรำถวายเพิ่นจักสองก่อนจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ ครับผม
ก็จั่งพบพ้อกันเนาะค่ะอยู่นครพนมวันที่ยี่สิบห้า
โอ้ อยู่พระธาตุพนมแม่นบ่ครับ
ค่ะพระธาตุพนม
ครับวันที่ยี่สิบห้า
ค่ะเพราะว่า เพราะว่าอาจารย์รัศมีวัดโพธิ์ซุมเพิ่นสิพาไป
อ๋อครับ
เพิ่นสิพาไปบอกไปกล่าวเพราะว่างวดก่อนหลายปี
หลายปีแล้วที่
เยี่ยมจำได้ว่าเพิ่นพาไปแล้วบัดนี้ไปบอกไปกล่าวว่าเลาว่าผู้สิเป็นหลักสร้างเจดีย์ก็คือแม่ครูนี่ล่ะเลาไปบอกกล่าวเพิ่นว่าสร้างเจดีย์วัดโพธิ์ซุมนั่นแหม
เจอได้ครับ ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ
บัดทีนี้แม่ครูเลยกลับมาเลยไปนั่งอยู่ข้างโพนนั่นแหม
ครับ
แล้วก็ลูกแก้วมันดุ้งขึ้นมา
ค่ะ
อ๋อ ครับ
แม่ครูเลยจับลูกแก้วเลยได้แปดห้าจำได้บ่
ครับผม
ค่ะจำได้ค่ะแม่ครู
นี่ล่ะงวดนี้มาออกแปดห้านี่มันถึงเวลาบัดนี้อาจารย์เพิ่นก็เป็นแปลกๆเมื่อวานเพิ่นโทรมาหาแม่ครูแหม
ค่ะ
โอ้ อาจารย์รัศมีโทรมาบ่ครับแม่ครู
ค่ะ
โอ
ก็มื้อวันที่ยี่สิบห้าอาจารย์รัศมีสิไปนำเพิ่นก็สิไปบอกไปกล่าวไปขอไปกล่าวว่าเดี๋ยวนี้แม่ครูสร้างมหาเจดีย์อยู่วัดบ้านมืดอยู่
้ ครับผม แม่นครับ
บัดนี้มาอันแล้วพระธาตุพระธาตุเจดีย์ของเราก็สร้างอยู่วัดโพธิ์ซุม
ครับผม
ค่ะ
แต่เพิ่นก็ว่าแม่ครูน่ะสิเป็นเสาหลักให้จั่งซี้นะ
ครับ
แต่ทีนี้แม่ครูบ่ทันมีโชคก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดต้นผ้าป่าไปทางเลา
แม่นครับ ครับผม
แต่ก็ได้ไปสร้างตั้งแต่กุฏิให้พระเนาะว่าหั้นเนาะเพิ่นเริ่มสร้างแล้วค่ะอาจจะเราว่ามีแนวอยู่อาจจะแม่นตัวนี้ก็บ่จักเพราะว่าแม่ครูต้องไปบอกกล่าวเว้ากล่าวเพิ่น
ครับผม อื ม ต้องไปกล่าวโอ้
ค่ะแล้วจั่งใดก็
แต่ช่วงพระอาจารย์รัศมีเพิ่นพาไปชุดนั้นเราก็ได้โชคมาตลอดเลยล่ะแม่ครู
แม่นได้ส่งมาตลอด
ครับ
ไปบัดนี้ตั้งแต่แปดหารบ่แล้วก็แม่ครูไปเห็นอยู่ต้นแม่ตะเคียนเก้าศูนย์แปดก็ออกศูนย์แป้ดจั่งซี้แหม
ครับ โอ ครับผม
จำได้อยู่เดะเนาะ
ครับ จำได้ครับ
จังหวัดเลยแม่ครูก็ได้ไป
ครับ
ก็นี่ล่ะมันก็ทวนมาล่ะปู่ว่ามันก็มีน้ำขึ้นน้ำลงดวงของเราแม่ครูก็ขาขึ้นขาลงก็มีอย่าไปวิตกหลายปู่ว่าบางเทื่อบางทีมันก็สิได้ให้ได้ดังใจมันก็บ่แม่น
ครับผม
ก็คือน้ำยามขึ้นยามลงนั่นล่ะปู่ว่าก็เราก็ผ่อนผ่อนลงจักหน่อยการซื้อนะคะการซื้อเพราะว่าคันมันบ่ถูกหลายเราก็ผ่อนลงจั่งซี้มันก็สิบ่ลำบากหลาย
ครับ คันสิผ่อนปู่ก็เว้าคือนี่ล่ะ
อืม เออ ปู่ว่านี่ก็แล้วแต่ดวงแล้วว่า แล้วแต่ดวง การเว้าเว้าได้หมดเราก็ยังว่าอยู่การเว้าเว้าได้หมดแต่ว่าบุญเฮามันสิเอาได้บ่จังซี่แหละ
เออ ครับ
คันคันปู่เราเว้ารถแดงสิก็บ่พากันเอาจังซี่แต่ว่าแตงโมกับยิ้มก็ได้
ค่ะ
ได้อยู่ครับ
รอดแตงโมก็รอด
ค่ะรอดอยู่
ครับผม
เนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะเพิ่นเพิ่นหมุนเอาหมด
ครับลาบแล้วครับแต่ช่วงแต่ช่วงออกสองหนึ่งบ่บ่เอาบ่เอาสองหนึ่งนะปืนเอาเพิ่น
ค่ะเพิ่นก็เลยได้ เพิ่นหลาบหลายเพิ่นมีบทเรียนนี่ล่ะปู่ว่าต้อง
ค่ะ
ครับ
มีบทเรียนต้องสอบให้ผ่านแล้วว่าบัดนี้แม่ครูบ่ผ่าน <laughs> ผ่านแต่หกสิบนี่ล่ะเราบอกไปหยิบงวดนี้เราบ่ทันบอกหยิบตัวใดเนาะค่ะแต่ว่าก็
ครับ
ค่ะ
รอก่อนเนาะค่ะเพราะว่าอย่าเฝ้าใจร้อนเพราะว่าแม่ครูก็สิได้เฮ็ดหลายอย่างก็คือเพิ่นชี้ทางนั่นล่ะค่ะชี้ทางให้ให้แม่ครูเฮ็ดจังไดแม่ครูก็ได้เฮ็ดจังซั่นล่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะคือชี้ทางงวดนี้ก็ว่าให้แม่ครูไปภาวนาจักสามคืนจังซี้ใส่ชุดขาวพร้อม
จำศีล ครับผม
ค่ะ
อื
ค่ะแล้วก็
ม
บริวารก็คือนาคน้อยกับอันอิหยังเอานำก็ได้ปู่ว่าเพราะว่าพอมีหมู่มีพวกจังซี้นะ
ครับผม ครับ
แล้วก็แม่ครูก็นั่งภาวนาไปโลดแล้วว่าภาวนาก็ได้ภาวนอนก็ได้แม่ครูนะมีแนวอยู่หลาย <laughs> ซั่นแล้วว่า
ครับ
ก็ก็สิได้เฮ็ดตามปู่นะคะเพราะว่าถามเพิ่นมื้อเช้าเฮาก็คือกันล่ะเออป้าบุญมาเข้า
ครับผม ครับ
มื้ออื่นเด้อแม่ครูจังสิมาซั่นมื้อนี้บ่ว่างว่าซั่นโทรคุยกันแล้วนะคะก็คือเก่านะคะแม่นว่าสิได้บ่เสียทีมงานของเขาก็ฮักหอมกันคือเก่า
ครับ ครับผม
ค่ะเคยไปเคยมาเพิ่นก็เฮ็ดคือเก่าเนาะค่ะแม่นว่าสิได้เสียสิเสียนี่พอพ่อบุญมากับแม่ประไพนี่เพิ่นก็ส่ำหลักหลักหนึ่งเนาะที่ที่เพิ่นเที่ยวมาประจำนะคะแม่นเราสิได้หรือบ่ได้บุญก็เฮ็ดบ่ขาดคือกันล่ะ
ครับผม ครับ
<laughs> เฮ็ดนำกันตลอดนะคะ
อันนี้กระเป๋าผู้ใดนะปู่
อ้าวเพิ่นเพิ่นลืมกระเป๋าติแม่นหยัง
บ่แต่หลายมื้อแล้วเห็น
ฮะ
เห็นแต่โดนแล้วจ้ะ
แม่นถุงอิหยังเนาะ
จังหวะ
ผู้ใดลืมหยังคือจั่งบ่แม่นคือของคือกล่องแท้เออกระเป๋าแบบนี้ก็มีเนาะ
ครับเดี๋ยวเบิ่งนะครับครับ
บ่ของดีอยู่ในหั้น <laughs>
ถ้าปู่เอาสมบัติมาให้ปู่อิหยังน้อ
มีหยังบ่ล่ะ
อิหยังบุไม่หยัง
เออ
อืม
สิแม่นเพิ่นลืมสิแม่นกระเป๋าบ่แม่นพวกอันกลองยาวคือของกลองยาว
ครับ มันสิแม่น
เห็นตั้งแต่มื้อพู้นเด้อ
นี่
เด้อ ตั้งแต่พู้นละ แต่ก่อนหวยออก
ไปเบิ่ง เอามาเบิ่งดูแม่นหยัง
ครับ
มันผู้ใดเอาหยังมาไว้นี่
<laughs> จากกระเป๋าหนังของผู้ใดเด้อครับ
ของผู้ใดบุเนี่ยก็จะว่าบ่ตาเห็นนี่แหมมันมีหยังคือเป็นตาย้านแท้นี่
เออ คือ
<laughs> ของอาญาอยู่ติเนี่ยเอาหาจั่งเบิ่งหาจั่งเบิ่งจักมันของไผบ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาลืมติ
เออครับของใหญ่ ครับ สงสัยมาลืมนะครับ
สิแม่นมาหาปู่สิแม่นลืมเนาะ
ครับ
ก็เลยเบิ่งอ่ะคือดีแท้แต่ว่าเป็นเป็นอันเป็นหนังอย่างดีพอดีเนาะ
ครับกระเป๋าไว้ไอ้ไว้เอกสารครับ
สิแม่นไปก็ซะ
มันจะมีตัวล็อกความ
สิเป็นเรื่องมันละมาหาปู่แล้วก็เลยลืมเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่แหละสำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะปู่ก็ว่าอิหยังก็แตงโมสิบเจ็ด สิบเก้าแต่
ค่ะสิบเจ็ดสิบเก้าให้แม่ครูค่ะ
เออสิบเจ็ดกับสิบเก้าให้แม่ครูซะไปต่อทุนซะติ
ค่ะ
ครับผม
เออให้เพิ่นให้ให้ไปต่อทุน
ครับ
ค่ะก็ลองเบิ่งนะคะจั่งใดก็ฝากไว้ให้กำลังแรงใจสู่ผู้สู่คนแม่ครูก็เป็นเสาหลักให้คือเก่าเป็นสะพานบุญให้คือเก่า
ค่ะ ค่ะ
ครับสู่ไปน้ำกันครับผม
เด้อค่ะเด้ อ ค่ะเอาจั่งใดก็ให้กำลังแรงใจให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงค่ะสาธุค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ใดล่ะตั้งแต่มื้อใดยาย
<laughs> จังหวะผมมัวแต่มาเหลียว
สวัสดีค่ะ แตงโมพารวย สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ ที่กำลังเข้ามาติดตามเข้ามารับชมเนาะค่ะ หรือว่าที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามาติดตามเข้ามารับชมเนาะค่ะ
นครพนมนะครับเนาะรำถวายบอกกล่าว
ยิ้ม
จะรอติดตาม เอฟ ซีท่านใด
เอาฝนตกตัวนี้ ฝนตก
ครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับจะ ขับไปอ่า ทำพิธีกับแม่ครูนะครับเด้อไปบอกกล่าวขอโศกขอพรกับพระธาตุพนมนะครับกับวันที่ยี่สิบห้าพอกันญี่ปุ่นอ่าครับผมแม่ครูอ่าสิอ่าไปกับอ่าคุณพ่อสมจิตก็สิไปล่ำถวายนะครับก็จากสองเพลงสองก่อนนี่ละแล้วก็พร้อมกับอาอาจารย์รัศมีนะครับอยู่วัดโพชุ่มนะครับวัดโพชุ่ม อ่า อ่าอยู่ทั้งครับอำเภอตำบลนาบัวพุ่นละอ่าที่เพิ่นเคยไปพาไปแต่สองปีก่อนหรือปีไกลนี่ละเพิ่นยิ้มก็จำบ่ได้เนาะครับแล้วหลังจากนั้นมาก็ได้โชคตลอดที่แตงโมครับอาจารย์รัศมีมันพาไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับอ่าแตงโมมีหยังแนวทางหยังบ่ครับค่ากับข้าวกับน้ำ
ค่ะ มีมื้อนี้เนาะค่ะช่วงที่แรกๆเนาะค่ะที่ก่อนจะถวายค่ะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นร่วมถวายน้ำปู่ตามาเนาะค่ะ ปู่กับบวกเลขให้ลูกหลานฟังค่ะ
อ๋อครับ ครับ
ปู่บอกว่าเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด
อ๋อเก้าบวกเก้าสิบแปด
หรือว่าเก้าบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดจังซี่ปู่ให้ค่ากับข้าวกับน้ำเนาะค่ะ
อ๋อครับ
เอฟซีเฮากับพินิจพิจารณาเอาแล้วก็ มื้อนี้ค่าขนมเนาะค่ะช่วงบ่ายๆค่ะ
ครับ
ช่วงบ่ายเนาะค่ะก็บ่ได้ระบุเวลาเวลาพี่น้อง เอฟ ซี เฮามักคาบใดอยากกินคาบใดหิวคาบใดก็ไปลองซื้อเบิ่งเนาะค่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ครับผม อ๋อค่าตำสมค่าก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าอ่าครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านี่ก็อย่าลืมหนึ่งหกพร้อมครับกลับพร้อมเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์นะครับเนาะครับ
ค่ะ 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 ค่ะกันไว้นำค่ะ เพราะว่า
ครับมันสีมาน้ำกัน
ค่ะ
ครับเลขมงคลก็คือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ อ่าเฮากากันไว้ประมาณเป็นเลขปูนะครับอ่าแตงโมมีหยังแนวแนวทางให้ เอฟ ซี บ่ครับ
ค่ะก็มีสำนีละยิ้มค่ะ
ครับอ่ากับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับสุขๆมันๆลำดับเรื่อยๆครับเด้อครับจะเลื่อนลงเรื่องทุกประการ เอฟ ซี ท่านใดเดินทางลงกรุงเทพมหานครนะครับใครเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับเนาะคอยไปคอยมานะครับ
ช่วงนี้เอฟ ซี ก็กำลังเดินทางกลับเนาะค่ะ
แมน เดินทางกลับบางท่านก็กลับตะหมู่บ้านนี่แหละครับกลับหมู่บ้านนี่ครับผมก่อนก็แล้วก็บางท่านกลับมือนี้ก็มีครับอ่าเพราะว่าแล้วแต่งานเพิ่นนะครับเนาะครับสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อเอาหกศูนย์ก็มีแต่แตงโม
ค่ะเพิ่มให้
ครับอ่า
เอฟ ซี เฮาค่ะเพราะว่าแต่ละร้านขายบ่คือกันได้ยิ้ม
ครับอ่ะแตงโมเพิ่ม แมนราคาต่ำสมนะครับแต่ละร้านบ่คือกันครับสุกๆมันๆลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมแอดแตงโมแอดได้กราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ
แนวทางอันนี้นะครับเด้อคากับเขามือนี้ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับส่งมันแคปหน้าจอไว้ครับ